รับชมทำแหนมกันเลยนะคะทำแหนมเห็ดนางฟ้ากันค่ะ อันนี้ก็กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราตำอันนี้ก็คือข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งนะ เราก็เอามาล้างก่อนนะข้าวเหนียวนึ่งเราก็จะมาล้างก่อน อันนี้ก็เห็ดค่ะเห็ด อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดเราฉีกแล้วเราก็มาต้ม ต้มแล้วก็ปั้นน้ำให้แห้งนะคะ เราก็จะมาทำแหนมเห็ดกันค่ะ ใส่หมูสับด้วยนะคะ นี่ซื้อหมูสับมาหนึ่งกิโลนะคะ หมูสับสวยๆค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนประกอบก็มีชูรสเกลือค่ะ มารับชมกันเลยจ้า อันนี้ก็คือหมูสับของเรานะคะ เราก็จะเทหมูสับลงไปในถาดภาชนะของเราเลยนะคะ หมูสับที่เราซื้อมาค่ะ เทไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดนางเห็ด เห็ดไอ้นั่นอะเห็ดภูมิฐานนะคะ ส่วนประกอบของมันนะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ใส่แค่นี้ก่อน อันนี้ก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวนึ่ง ส่วนประกอบของเขานะคะ ก็จะมีชูรส มีชูรสนะคะ มีชูรส แล้วก็จะมีเกลือป่นค่ะ มีเกลือป่นนะคะ มีเกลือป่นนะคะ แล้วก็เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แหนมหมูใส่เห็ด คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่ได้ห่อด้วยใบตองนะคะ ทุกทุกคน เราจะไม่ได้ทำด้วยใบตองนะคะ เราก็จะมีถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติก เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันจนได้เนื้อเดียวเลยนะคะ เราก็จะมาบรรจุใส่ถุง เราก็จะมาบรรจุใส่ถุงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อนะคะ ห่อเป็น เป็นลูกเป็นลูกเนาะ เรา เราไม่ถนัดทำด้วยใบตองนะ เราไม่ถนัดทำด้วยใบตอง เราถนัดทำด้วยพลาสติก ถุงพลาสติกนะ ถุงใส่น้ำจิ้ม ห้าคูณเก้าก็ได้นะ สี่คูณเจ็ดครึ่งก็ได้นะ ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาขยำให้มันเข้ากันก่อนค่ะ ให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาห่อนะ ขยำให้คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แหนมเห็ดค่ะ แหนมเห็ดใส่หมู หมูสับนะคะ หมูสับหนึ่งกิโล เห็ดครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลกว่าด้วยนะ เจ็ดขีดนู่นนะ เจ็ดครึ่งเจ็ดขีดนะ เราก็จะมีส่วนผสมของเราอยู่ มีกระเทียม มีข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวนึ่งเนาะ ชูรสกับเกลือแค่นั้นแหละเนาะ ทำแหนมทำไม่ยากหรอกเนาะ ถามคนเฒ่าคนแก่มาว่าเขาทำยังไงเนาะ เราก็มาหัดทำกินดู ขั้นแรกเราก็อย่าไปทำจนเค็มเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันนะคะ คั้นให้มันได้เนื้อได้ที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบรรจุ แหนมของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ มา มาเตรียมใส่ถุงกันเลยนะคะ มาเตรียมใส่ถุงกันเลยค่ะ ใส่ถุงแล้วก็ผูกหนังยางให้แน่นนะคะ ทำเป็นใส่ถุงใส่ถุงนะคะ ทำเป็นถุงเป็นถุง ใครชอบใส่พริกก็ใส่นะคะ เราหมักจนได้ที่แล้ว เราก็มัดหนังยางเลยค่ะ มัดหนังยางนะคะ มัดหนังยาง ผูกให้แน่นเลย ผูกให้แน่นนะคะ ผูกให้แน่นนะคะ แบบนี้แบบนี้ เราคั้นจนได้ที่แล้วนะ เราก็บรรจุใส่ถุงนะคะ ทำเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นนะคะ เอาไว้ เอาไว้ข้างนอกก่อน เอาไว้ในตู้ก่อน สักวันสองวันนะ แล้วก็แกะชิมดูว่าถ้ามันเปรี้ยว มันเปรี้ยวดีหรือยัง ถ้ามันเปรี้ยวดีแล้วก็ เราก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าไว้หลายวันมันก็จะเปรี้ยวเกินนะ ต้องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ได้สองหมกแล้วนะคะทุกคน แหนมหมูสับใส่เห็ดนะคะ แหนมหมูสับใส่เห็ด เดี๋ยวสองวันก็กินได้นะคะ กิน กินสุกนะคะ ไม่ได้กินดิบ กินสุกค่ะ แต่เห็ดนี้เขาทำสุกแล้วนะ เห็ดนี้เขาทำสุกแล้วนะ เห็ดนี่คือทำสุกแล้ว แต่หมูมันดิบนะ บางคนก็กินดิบนะ แล้วแต่ถนัดนะ แต่ทำสุกก็ดีนะ เพื่อสุขภาพเนาะ เราเอาไปนึ่งเอาก็ได้นะคะ เราไปนึ่งได้ก็นะ เอาไปนึ่งก็ได้ จะทำกินแบบสุกนะ เอาไปนึ่ง หรือจะเอาไปทอด ได้หมดนะ เอาไปอบก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะนึ่งกินนะ ย่างก็ได้นะ ย่างใส่ใบตอง น่าจะอร่อยนะ ถ้าย่างใส่ใบตองเนาะ น่าจะอร่อย เราก็จะทำเป็นลูกๆเนาะ มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นค่ะ เอาไว้นอกตู้เย็นสักวันสองวันมันก็เปรี้ยวแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่กระเทียมใส่ข้าวเนาะ ได้หลายได้หลายลูกอยู่นะทำได้หลายลูกอยู่นะ ทำได้หลายลูกอยู่ค่ะ บีบบีบให้มันแน่นเนาะ บีบให้มันแน่นนะคะ ผูกให้มันแน่น เราไม่ถนัดห่อใบตองนะเราถนัดห่อห่อพลาสติกเนาะ เราถนัดห่อแบบนี้เนาะ ได้สองลูกแล้วนะสามลูก สี่ลูกห้าลูก
ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกบ้าน
แหนมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
พี่ได้ไปเขาไปนอนสองชั่วโมงเนาะลืมไปว่าโทรศัพท์เงียบก่อนน้องไทยไว้เนาะ
หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแหนมเห็ดนางฟ้าปนกับหมูสับนะคะทุกคน สองวันก็กินได้แล้วนะไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
รู้สึกว่าดีขึ้นหลายเติบแต่ว่าท้องค่ำมาเสียงดังปึดปัดปึดปัดจักสิเฮ็ดจั่งใดสิไปหา
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะ ไว้ข้างนอกนะคะ พอมันเปรี้ยวเราก็ใส่ตู้เย็นนะคะ แหนมเห็ดนางฟ้าใส่หมูสับนะคะ รับรองว่าเมนูนี้แซ่บหลายเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นงนาท ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิป ใหม่ๆค่ะ จะได้มีกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ